นะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับแอปพลิเคชัน Line นะครับสำหรับใครที่นะครับ รู้สึกว่านะครับการโทรนะครับภาพมันไม่ชัดภาพมันแตกนะครับเสียงมันกระตุกกระตุกนะครับเราจะมีวิธีแก้ไขแบบไหนนะครับง่ายนิดเดียวนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเปิดแอปพลิเคชัน Line ของเราขึ้นมานะครับพอเปิดแอปพลิเคชัน Line ขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆมากดที่คำว่าหน้าหลักนะครับข้างล่างซ้ายนะครับมันจะมีรูปบ้านนะครับ หน้าหลักตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรามองไปที่มุมบนขวานะครับไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับกดไปเลยนะครับ ปุ๊บ แล้วให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงไปนะครับหาคำว่าโทรนะครับหาคำว่าโทรตรงนี้ นะครับกดเข้าไปที่คำว่าโทรนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงไปนะครับมาที่หัวข้อนี้นะครับการตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรนะครับการตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรนะครับกดเข้าไปนะครับ พอมาหน้านี้นะครับนายจนจะไล่ไปเป็นหัวข้อนะครับ หัวข้อที่1นะครับคือ เปิดฟังก์ชันนะครับการใช้งานโทรแบบ Full HD นะครับก็คือโทรแบบความละเอียดสูงนะครับภาพชัดขึ้นนะครับเราก็ เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับกดเปิดไปเลยนะครับหัวข้อนี้ ต่อมานะครับโหมดการโทรนะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่โหมดการโทรตรงนี้นะครับ ปุ๊บนะครับให้เราเปลี่ยนเป็นโหมดสื่อสารนะครับเป็นโหมดสื่อสารไปเลยนะครับปุ๊บ ต่อมานะครับ OpenSL นะครับตัวนี้นะครับให้เราเปิดนะครับเปิดไปเลย OpenSL ตัวนี้ นะครับเพื่อให้นะครับคุณภาพเสียงในการโทรดียิ่งขึ้นนะครับต่อมาวิดีโอคอลนะครับวิดีโอคอลคือคุณภาพวิดีโอแบบตัวต่อตัวนะครับคุณภาพวิดีโอแบบ ตัวต่อตัวตรงนี้นะครับให้เรากดไปแล้วให้เปลี่ยนเป็นความละเอียดสูงนะครับเปลี่ยนเป็นความละเอียดสูงไปเลยนะครับ วิดีโอคอลด้วยภาพ HD เมื่อใช้ Wi-Fi นะครับ HD เมื่อใช้ Wi-Fi หมายความว่าถ้าเราใช้เน็ตซิมนะครับมันจะไม่ชัดนะครับให้เราปิดนะครับฟังก์ชันนี้นะครับให้เราปิดไปเลยเราต้องการทั้งเน็ตซิมและก็ Wi-Fi นะครับปิดไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ ใช้ตัวแปลงสัญญาณวิดีโอของอุปกรณ์นะครับให้เปิดนะครับหัวข้อนี้ ให้เปิดนะครับเปิดไปเลยนะครับปุ๊บ เปิดนะครับเพื่อป้องกันนะครับการใช้พลังงานแบตเตอรี่ที่มากเกินไปนะครับ ต่อมานะครับ ปิดใช้งานฟังก์ชันอื่นสำหรับวิดีโอคอลนะครับให้เรากดเปิดไปนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะ ได้นะครับการโทรวิดีโอคอลที่ลื่นปี๊ดนะครับ ความละเอียดสูงนะครับแล้วก็ภาพที่ได้ก็จะไม่แตกนะครับเสียงที่ได้ก็จะไม่แตกนั่นเองนะครับถ้าใครที่มีปัญหาตรงนี้นะครับก็ลองไปตั้งค่าแบบนี้ดูนะครับแต่นะครับนายจนขอย้ำมาอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราตั้งแบบนี้แล้วนะครับ เน็ตเราไม่ไหวนะครับสำหรับใครที่ใช้ Wi-Fi นะครับแต่ Wi-Fi อ่อนนะครับ มันก็มีผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับถ้าเน็ตไม่แรงนะครับเน็ตไม่เร็ว มันก็จะมีผลกระทบถ้าเราตั้งแบบนี้แบบเต็มพิกัดแบบนี้นะครับเต็มความสามารถของ การโทรนะครับหรือเต็มความสามารถของวิดีโอคอลไลน์ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีผลกระทบนะครับคือมันจะกระตุกกระตุกนะครับเมื่อมันนะครับเปิด ฟังก์ชันเต็มที่แบบนี้นะครับหรือ Full HD แบบนี้นะครับมันจะดึงเน็ตที่เยอะขึ้นนะครับดึงเน็ตเยอะขึ้นกินแบตเยอะขึ้นนะครับเราก็ต้องเลือกเอาว่านะครับ ถ้าเราโทรบ่อยๆนะครับแบตจะหมดเร็ว แน่นอนนะครับเพราะว่าฟังก์ชันนี้นะครับจะเพิ่มประสิทธิภาพเมื่อมีการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับมันจะกินเน็ตเยอะขึ้นนะครับกินแบตเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเราก็ ต้องแลกมาด้วยสิ่งนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สมัครเน็ตซิมนะครับสมัครเน็ตซิมที่ไม่แรงนะครับก็จะเกิดปัญหาเช่นเดียวกันถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้นะครับเมื่อมีการนะครับภาพที่ชัดขึ้นนะครับเน็ตจะถูกดึงมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่สัญญาณมือถืออ่อนนะครับ แล้วไปสมัครเน็ตที่มันแรงนะครับ ยังไงก็อ่อนนะครับเพราะว่ามือถือของเรารับสัญญาณได้อ่อนดูยังไงนะครับดูที่ขีดสัญญาณนะครับถ้ามือถือของเรานะครับอยู่ในที่โล่งนะครับสัญญาณเต็มนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปในห้องหรือเข้าไปในที่อับสัญญาณสัญญาณจะน้อยมากนะครับคือมือถือรับสัญญาณได้อ่อนนะครับมันก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันถึงเราจะตั้งแบบนี้มันก็กระตุกกระตุกเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องดูว่านะครับสัญญาณของเรามีปัญหาไหมนะครับเน็ตของเรามีปัญหาหรือเปล่านะครับถ้าใช้ฟังก์ชันนี้นะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับถ้ามีปัญหาแบบไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือจะอัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่งไปให้นายช่างจนที่ Facebook Fanpage นะครับส่งไปทาง Messenger นะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะไล่ไปตอบให้นะครับบางทีนะครับการตอบคอมเมนต์นั้นนะครับใน Facebook นะครับบางทีก็เยอะนะครับบางทีนายช่างจนและ ก็แอดมินตอบก็เยอะนะครับก็จะพยายามตอบให้ทุกคนนะครับบางทีก็อาจจะ หลายวันนะครับแล้วแต่คิวนะครับนายช่างจนก็ขอประทานอภัยไปด้วยนะครับแต่ก็จะพยายามตอบให้นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ